มื้อนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องแสนอร่อยค่ะ
ต่อไปเราก็สิมาเตรียมเครื่องเด้อค่ะ ก็มีหอมบั่ว แล้วก็กระเทียม พริกแห้ง ขิงกระชาย แล้วก็พริกแกง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็ปลากระป๋องเด้อค่ะ เอาเครื่องที่เราเตรียมแล้วมาตำรวมกันเด้อค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ พอละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ปลากระป๋องนี่จะเอายี่ห้อใดก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ เราก็ตำต่อค่ะ ตานี่ ตำจนมันเข้ากัน จนมันละเอียดพู้นแหละค่ะ พอละเอียดเสร็จแล้วเราก็ค้างน้ำเดือดๆค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำเด้อค่ะ ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเด้อค่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วเราก็จะมาปรุงรสค่ะ มันจั่งสิได้รสชาติที่แซ่บที่เรามัก เอารสชาติที่เจ้าของมักเด้อค่ะ เอาตามที่เจ้าของมักเลย อันนี้เราก็จะใส่พริกแกงเด้อค่ะ ลงไปเพื่อเพิ่มความแซ่บความนัวของอันน้ำยาขนมจีนเรา ต่อไปก็สิใส่ผงชูรสเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำปลาร้าลงไปนำเด้อค่ะ อันนี้เราจะบ่ใส่กะทิเด้อค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จัดจานค่ะ เตรียมเสิร์ฟค่ะ ราดลงไปในข้าวปุ้นหรือขนมจีนบ้านเฮาเด้อค่ะ ราดลงไปหลายๆ ผู้ใดมักหลาย ใส่หลายแฮ่งเข้มข้นแฮ่งแซ่บค่ะ มากินนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาค่ะ น้ำยาปลากระป๋อง แซ่บๆค่ะ คืออยากกินค่ะ บ่ฮู้สิกินหยังแนวแซ่บๆอีก ก็เลยจัดเลยค่ะ เปิดตู้เย็นขึ้นมาเห็นขนมจีน เห็นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ก็เลยจัดการเฮ็ดเลยค่ะ น้ำยาปลากระป๋องคือเก่าค่ะ เน้นๆค่ะ จานใหญ่ๆแบบนี้ล่ะค่ะ ได้ไข่ต้มมานำมื้อนี้ ผัก โหระพา มาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บๆนำกันค่ะ คนให้เข้ากันก่อน รสชาตินี่ นี่ เข้ากันแท้แน่นอนค่ะ รสชาตินี่เข้มข้นแท้แน่นอนค่ะ โหระพา บ่ได้ออกไปทางนอก เฮ็ดกินเองค่ะ ทำกินเองเลยค่ะ อยู่บ้าน ได้ไข่ต้มมานำค่ะมื้อนี้ เผ็ดแบบคัก อันนี้พริกแห้งค่ะ อันนี้จะเฮ็ดด้วยพริกแห้ง ส่วนประกอบก็จะมีพริกแห้ง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องเป็นอิหยังที่ใส่ง่ายค่ะ บ่ต้องมาต้มมาหยังเลย มันง่ายค่ะ ปลากระป๋อง ขิง ขิงกระชายเด้อค่ะ กระเทียม หัวหอม ปรุงรสค่ะ ตามชอบเลย ใส่น้ำปลา ผงนัว ใส่น้ำปลาร้าลงไปนำเด้อค่ะ ตัวนี้ อันนี้จะบ่ใส่น้ำกะทิค่ะ ก็เลยไม่กินน้ำกะทิค่ะ ก็เลยใส่เป็นน้ำปลาร้าแทน แซ่บคือเก่าค่ะ เมนูที่หลายๆ คนชอบกิน น่าจะเป็นของโปรดของหลายคนอยู่ค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะ แซ่บค่ะ อร่อย ผู้ใดบ่ทันได้กินไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าหาแนวแซ่บๆ มาสู่กินอีกค่ะ สวัสดีค่ะ